คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีมาล้านนะครับ กับสูตรวิ่งบนสี่ครับ วิ่งบนสี่นะครับ โดยสูตรนี้เข้าแต่ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสาม ครับ สถิติเข้าต่อเนื่องครับจาก สี่สิบเอ็ด งวดเป็น สี่สิบสอง งวดนะครับ เป็น สี่สิบ สี่สิบสอง งวดนะครับ กดติดตามนะครับ เพื่อเทียบสูตรต่างๆ ด้วยก่อนหนึ่งสิ่งใดเลยเรามาดูในส่วนของสถิติด้วยนะครับ ว่ามันคำนวณยังไง แล้วสถิติน่านำเอาไปใช้ไหมนะครับ เรามาดูนะครับ ดูวิธีการคำนวณกันก่อน
สิบหก กุมภาพันธ์ครับ จะออก เจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สาม สองตัวล่างออก เก้าสี่ นะครับ สามบวกเจ็ดคงที่ครับ สามบวกเจ็ดเป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามคูณสามคูณสี่เท่ากับสิบสอง สองบวกห้าเป็นเจ็ดได้ วิ่งบนสุดสี่ครับ ศูนย์หนึ่งสอง สามสองเจ็ด ศูนย์หนึ่งสอง สามสองเจ็ด นะครับ ตัวซ้ำก็ตัดออกนะ หนึ่งมีนาคม หนึ่งมีนาคมหก หนึ่งมีนาคมหกสามนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ อ่ะ โอเค หนึ่งมีนา หนึ่งมีนาคมหกสามนะครับ เลขสามเข้ามา เลขสามเข้ามาในตำแหน่งของหลักสิบนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับ ต่อมาครับ หนึ่งมีนาคมหกสาม อ่า นะครับ คำนวณได้ แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่เก้า แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่เก้า ครับ เลขสี่เข้ามาหลักร้อยหลักสิบนะครับ สิบหก มีนาคมหกสาม คำนวณวิ่งบนออกมาได้ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์ห้า เจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์ห้า ครับ เลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยครับ เลขเก้า เลขห้า เข้ามาครบสามตัวรางวัลที่หนึ่งครับ
สิบหกพฤษภาคมหก หกสามคำนวณวิ่งบนออกมาได้หนึ่งสองสามสี่หกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่หกหนึ่งครับลองดูนะ หนึ่งสองสามสี่หกหนึ่งนะครับ เลขหกเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหก สิบหกมิถุนายนหกสามคำนวณวิ่งบนออกมาได้ศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกมิถุนายนหกสามคำนวณวิ่งบนออกมาได้ ศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ดเลขสองเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกรกฎาคมหก หกสามคำนวณวิ่งบนออกมาได้ศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ดนะครับ เลขสองเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกรกฎาคมหกสามคำนวณวิ่งบนออกมาได้หนึ่งสองสามสี่หกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่หกหนึ่งเลขสามเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งเลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณวิ่งวนออกมาได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์ห้าเจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์ห้าครับ เลขแปดเข้ามา เลขแปดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับสิบหกสิงหาคมหกสามคำนวณวิ่งวนออกมาได้เก้าศูนย์หนึ่งสองแปดสามเก้าศูนย์หนึ่งสองแปดสามนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสองแปดสามนะครับเลขเก้าเข้ามาหลักร้อยหลักสิบนะครับรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกันยายนหกสามคำนวณวิ่งวนออกมาได้สามสี่ห้าหกสี่เก้าสามสี่ห้าหกสี่เก้านะครับ เลขสามเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกันยายนหกสามคำนวณวิ่งวนออกมาได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่เก้าครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่เก้า เลขแปดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขเก้าเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสามคำนวณวิ่งวนออกมาได้เก้าศูนย์หนึ่งสองแปดสามเก้าศูนย์หนึ่งสองแปดสามนะครับ เลขศูนย์เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับสิบหกตุลาคมหกสามคำนวณวิ่งวนออกมาได้สามสี่ห้าหกสี่เก้าสามสี่ห้าหกสี่เก้าครับ เลขสี่เข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งพฤศจิกายนหกสามคำนวณวิ่งวนออกมาได้หนึ่งสองสามสี่หกหนึ่งหนึ่งสองสามสี่หกหนึ่งครับ เลขหกเข้ามาหลักร้อยหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับเลขหนึ่งเข้ามาอ้อเข้ามาครบเลยครับหกหกหนึ่งครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณวิ่งวนออกมาได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสาม เลขสี่เข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณวิ่งวนออกมาได้ศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ดนะครับ เลขสามกับเลขศูนย์เข้ามาครบสามตัวรางวัลที่หนึ่งอีกแล้วครับท่าน สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณวิ่งวนออกมาได้ศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ดนะครับเรามาดู ศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ดนะครับเลขสองเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณวิ่งบนออกมาได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์ห้า เจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์ห้าครับ เอ่อเลขเก้ากับเลขห้าเข้ามาสองตัวบนครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้หนึ่งสองสามสี่หกหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่หกหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่หกหนึ่ง นะครับเลขสามเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดสามนะครับเราดูนะครับ สี่ห้าหกเจ็ดแปดสาม สี่ห้าหก สี่ห้าหกเจ็ดแปดสามนะครับเลขหกเข้ามาหลักร้อยนะครับเลขสามเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกุมภาพันธ์สิบหกกุมภาพันธ์หกสามครับสิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้ ศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ดนะครับ เลขสามเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมีนาคมหก หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่เก้า แปดเก้าศูนย์หนึ่งสี่เก้าครับ เลขสี่เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่ง สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้หนึ่งสองสามสี่หกหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่หกหนึ่งครับเรามาดู หนึ่งสองสามสี่หกหนึ่ง นะครับ หนึ่ง นะครับ หนึ่งสองสามสี่หกโอเคเลขสองเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งเมษายนครับหนึ่งเมษายนหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดสามนะครับ เลขเจ็ดกับเลขแปดวิ่งเข้ามาครบเลยครับเจ็ดแปดเจ็ดครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณวิ่งวนออกมาได้สองสามสี่ห้าศูนย์ห้า สองสามสี่ห้าศูนย์ห้า สองสามสี่ห้าศูนย์ห้าครับเลข สองเข้ามาหลักร้อยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้หกเจ็ดแปดเก้าหกหนึ่ง หกเจ็ดแปดเก้าหกหนึ่งครับเรามาดู หกเจ็ดแปดเก้าหกหนึ่งครับเลขเจ็ดกับเลขเก้าเข้ามาสองตัวบนเลยครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณวิ่งวนออกมาได้สามสี่ห้าหกสี่เก้า สามสี่ห้าหกสี่เก้าครับ เลขเก้าเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณวิ่งวนออกมาได้ หกเจ็ดแปดเก้าหกหนึ่ง หกเจ็ดแปดเก้าหกหนึ่งครับ เลขหกกับเลขหนึ่งเข้ามาสองตัวบนครับเอ่อเลขเข้ามาครบที่นี่แปดหกหนึ่ง แปดหกหนึ่งเข้ามาครบเลยครับรางวัลที่หนึ่งนะครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณวิ่งวนออกมาได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดสามนะครับเรามาดู สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม นะครับ เลขห้าเข้ามาหลักร้อยนะครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้ห้าหกเจ็ดแปดสองเจ็ด ห้าหกเจ็ดแปดสองเจ็ดนะครับ ห้าหกเจ็ดแปดสองเจ็ดนะครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อยนะครับ เลขห้าเข้ามาหลักหน่วย อ่ะเข้ามาครบนี่ครับเจ็ดสองห้า เข้ามาครบเลยครับ สิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดสามครับเรามาดู สี่ห้าหกเจ็ดแปดสาม นะครับ เลขหกเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งสิงหาคมหกสามคำนวณวิ่งบนออกมาได้หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้สี่ห้าหกเจ็ดแปดสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดสามครับเรามาดู สี่ห้าหกเจ็ดแปดสามเลขเจ็ดเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขห้าเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้ สองสามสี่ห้าศูนย์ห้า สองสามสี่ห้าศูนย์ห้า นะครับเลขห้าเข้ามาหลักหน่วยนะครับเลขสี่เข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งกันยายนหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้ เก้าศูนย์หนึ่งสองแปดสาม เก้าศูนย์หนึ่งสองแปดสามนะครับ เลขเก้าเข้ามาหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับเลขสามเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกันยายนหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้ห้าหกเจ็ดแปดสองเจ็ด ห้าหกเจ็ดแปดสองเจ็ดนะครับเลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้ ห้าหกเจ็ดแปดสองเจ็ด ห้าหกเจ็ดแปดสองเจ็ดนะครับเลขเจ็ดเข้ามา หลักสิบเลขสองเข้ามาหลัก หน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ สามแปดหก สามเจ็ดสอง สองตัวล่างสามแปด ใช้หลักสิบรางวัลที่หนึ่งบวกด้วยหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับเจ็ดบวกสอง เจ็ด แปดเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดคงที่เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ใส่หกครับ หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้า บวกเก้าคูณสี่ เก้า สี่ สาม หก ใส่หก หกบวกห้าคงที่เป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่งได้หกเจ็ดแปดเก้าหกหนึ่ง หกเจ็ดแปดเก้าหกหนึ่ง นะครับลองดูครับ หกเจ็ดแปด หกเจ็ดแปด เก้าหกหนึ่ง นะครับเรามาดูนะครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่ง นะครับหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ครับศูนย์สี่ห้าศูนย์สามเจ็ดสองเก้าเก้าห้าครับหลักสิบบวกหลักหน่วย สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดครับ แป๊บนึงนะครับ สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดครับ เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบใส่ศูนย์ ศูนย์คูณสี่ได้ ศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้า
หนึ่งพฤศจิกายนครับได้เจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์ห้า เจ็ดแปดเก้าศูนย์ศูนย์ห้าครับเรามาดูนะครับ เลข เลข อ่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ โอเค เลขเจ็ดครับเลขเจ็ดเข้ามาวิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับสิบหกพฤศจิกายนครับเรามาดูนะครับศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่ง ศูนย์ สาม สอง เจ็ด หก หนึ่งครับ เราใช้ในส่วนของหลักสิบบวกหลักหน่วยหลักสิบบวกหลักหน่วยครับหกบวกหนึ่งเป็น หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดเป็น เจ็ดอาจจะสักครู่นะครับเอาสีกันนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเป็น สิบสี่ ใส่สี่ครับ สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่เป็นห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ด คูณสี่เจ็ดสี่ยี่สิบแปดใส่แปด แปดบวกอีก ห้าคงที่ครับแปดบวกห้าเป็นสิบสาม แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามใส่สาม นะครับได้เท่ากันไหมครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบหกพฤศจิกายนคำนวณได้สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด สามครับเรามาดูนะ หนึ่งธันวาคมครับหนึ่งธันวาคมออกหกสี่ออกศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวล่างออกแปด สอง นะครับเลขแปด วิ่งเข้ามาตำแหน่งของหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ เลขห้าครับเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง นะครับ ต่อมาครับเรามาดูหนึ่งธันวาคมหกสี่ นะครับ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สอง ห้า แปด สองตัวล่างออกแปด สองนะครับ แปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสาม สิบสามบวกเจ็ดครับ สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามคูณสี่ สามสี่สิบสองใส่สอง
สองบวกห้า สองบวกห้าเป็นเจ็ด ได้ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ดครับตัวเลข หนึ่งธันวาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนได้ศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ด ศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองสามสองเจ็ด นะครับอ่ะเรามาดู สิบหกธันวาคมครับออกหกสามเก้าสองสามห้า สองตัวล่างออกแปดสาม แปดสามนะครับเรามาดูนะ ก็ วิ่งบนใช่ไหมครับสอง สอง สาม ห้าเลขสองเข้ามาหลักร้อยครับเลขสามเข้ามาหลักสิบครับเข้ามาสองตำแหน่งนะ โอเคต่อมาสิบหกธันวาคมหกสี่ สิบหกธันวาคมหกสี่ นะครับสามบวกห้าเป็นแปดนะครับได้ผลเป็นแปด แปด บวกด้วย เจ็ด แปดบวกด้วยเจ็ด แล้วก่อนนะครับสอง แปดบวกเจ็ด แปดบวกเจ็ดเป็น สิบห้า สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดคูณสี่ แปดสี่ สามสิบสอง ใส่สอง สองบวกห้าเป็นเจ็ด สิบหกธันวาคมหกสี่ครับ คำนวณวิ่งบนได้หก ห้า หก เจ็ด แปด สอง เจ็ด ห้า หก เจ็ด แปด สอง เจ็ดครับเรามาดูนะ ห้า หก เจ็ด แปด สอง เจ็ด สามสิบธันวาคมหก สามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก แปด สองตัวล่างออกสาม หกครับ หกบวกแปดเป็นสิบสี่ สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดครับสิบสี่บวกเจ็ด เป็นยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่งครับ หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่คูณสี่ สี่ สี่ สิบหกใส่หกครับ หกบวกห้าคงที่เป็น หกบวกห้าเป็น สิบเอ็ดใส่หนึ่ง ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ หก หนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก หนึ่ง นะครับ จะได้นำมาไปเทียบ อันนี้วิ่งบนสี่ครับวิ่งบนสี่กดติดตามเพื่อเทียบสูตรต่างๆนะครับ อันนี้สูตรเข้ามาทั้งหมดสี่สิบสองวันนะครับโดยที่ไม่หลุดเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็นำมาไปเทียบด้วยนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับสวัสดีครับ